ครับผมวันนี้ชบารถบ้านนะครับ พามาพบกับ Toyota Vios ปี สองพันห้า นะครับ เป็นตัวท็อปนะครับ ตัวท็อปสุดเลยตัวนี้เป็นตัว S สีสันภายนอกประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ มีรอยเป็นบางจุด ตัวเรือนไมล์เป็นตัวดิจิตอลนะครับ เดี๋ยวเราลองมาชมกันนะครับผม สีสันภายนอกตัวนี้ค่อนข้างสวยงามนะ เป็นรถบ้าน แท้นะครับผม เจ้าของ ขายเองเลย แล้วก็ไมล์ก็ไม่เยอะ สวยจัดเลยครับ บอกเลย มีรอยนิดนึงนะครับ ตรงนี้ สีร่อนนะ นอกนั้นโดยรวมสวย เบาะภายในสะอาดนะครับผม เป็นเบาะ อ่า โทนสีออกน้ำตาลอ่อนนะ สีเบจนะครับเรียกอ่า เรียกว่าสีเบจ ครับผม โดยรวมประมาณนี้นะ ไฟไม่เหลืองนะครับ ด้านหน้าสวยๆเลย ไม่มีรอย เป็นตัวท็อปสุดนะครับผม คันนี้ ดิสเบรกสี่ล้อนะครับ ล้อแม็กเดิมจากโรงงานเลย คุ้มมากครับตัวนี้ เปิดอยู่หลักหมื่นนะครับ ขายกันในเว็บตอนนี้อยู่ที่แสนกว่านะ เพราะว่าเป็นตัวท็อป เดี๋ยวเราลองดูเครื่องยนต์นะ ครับผม เดี๋ยวเราจะดู เครื่องยนต์เดิมนะครับผม <coughs> คานหน้าเดิมนะ ดูได้เลยครับผม ซอกเดิมคานเดิมนะ ไล่กันให้ดูช้าๆเลยนะครับ สติกเกอร์อยู่ครบ แผ่นเพจมีนะครับ รถบ้านแท้ๆ คานเดิมฝาเดิมนะ ฝาเดิมนะ มีโลโก้ปั๊มโตโยต้าอยู่นะครับ เป็นเครื่องยนต์ วีเทค นะ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะสตาร์ท เครื่องยนต์ให้ดูนะ ฟังเสียงเครื่องนะครับ <coughs> เครื่องดีเกียร์ดีนะ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับ บอกเลยว่าคุ้มมาก เสียงเครื่องเงียบนะ น้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องเนี่ยเจ้าของเพิ่งเปลี่ยนมา ได้สักพักหนึ่งนะครับผม ของเหลว อ่า เจ้าของเก่านี่เก็บมาหมดแล้ว คือเอาไปนี่ก็คือเอาไปใช้อย่างเดียวเลยครับ ไม่มีไอนะครับ เครื่องยังแน่นอยู่นะ ฟังเสียงเครื่องดูครับ เงียบๆเลย มีตำหนิแค่ด้านหลังนะครับ ที่ผมบอกแล้วก็ อาจจะมี ยางนะ ถ้าลูกค้าสนใจซื้อไปก็ต้องเอาไปเก็บ เรื่องยางเดี๋ยวผมจะขายแค่หลักหมื่นนะครับคันนี้ ลูกค้าจะได้มีเงินไปอ่าเก็บงานบางจุด ต่อนะ คร่าวๆประมาณนี้นะครับผม สวย สีหลังคาไม่ร่อนนะ ไม่มีร่อนไม่มีด่างนะครับผม อันนี้เป็นเงานะครับ ที่ที่เห็นเห็นนี่เป็นเงา โลโก้อยู่ครบนะครับ รถคันนี้ไม่มีแก๊สนะ ไม่เคยดมแก๊สมา ซอกเดิมนะครับผม ดูได้ ฝาเดิมท้ายเดิมนะ สีบางๆ บางๆเลยครับ ยางอะไหล่มี อยู่ครบครับ นี่นะ ซีลเดิมเลย รถไม่มีโดนหลังไม่มีอะไรเลยนะ ซอกเดิมซีลเดิมนะครับ ไม่มีการแกะด้านหลังมานะ ไม่มีกระแทกมา เดี๋ยวต่อไปนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูภายในกัน ตัวนี้เป็นตัวอ่าไฟฟ้านะครับ กระจกไฟฟ้าสี่บาน กระจกไฟฟ้าสี่บาน เกียร์ออโต้ แอร์ใช้งานได้ครับ เย็น เย็นเจี๊ยบเลย วิทยุมีนะ ใช้งานได้ปกติ เรือนไมล์ดิจิตอลนะครับ ตัว Top สุดแล้ว แผงข้างประตูไม่มีช้ำนะ ไม่มีรอยฉีกขาดรอยขูดขีดนะครับ ไม่มีนะ คอนโซลหน้าสะอาด ครับผมพวงมาลัยปกติเลย ไม่มี ร่องรอยการใช้งานหนัก ไม่น้อยมาก เบาะคู่หลัง เอ้ย เบาะคู่หน้านะครับ ยังสมบูรณ์อยู่นะ ช่องแอร์สมบูรณ์นะครับผม นี่เบาะคู่หน้านะ เพดานสะอาดนะ ไม่มีคราบน้ำมัน คราบขีดข่วนรอยนิ้วมือไม่มีเลยครับ สวยจัดบอกเลย กระจกไฟฟ้า นี่ขึ้นลงออโต้นะ ใช้งานได้ปกติ สี่บานนะครับผม ขึ้นลงได้หมดนะครับ กระจกไฟฟ้าขึ้นลงได้หมดสี่บาน กระจกมองข้างปรับได้นะ กระจกมองข้างไฟฟ้าปรับได้เหมือนกันนะครับ ส่วนห้องผู้โดยสารหลังนะ แผงประตู สะอาดกริบ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับผม แผงประตูสะอาดกริบเลยนะครับ คอนโซลหลังสวยเลย ไม่มีรอยแตกรอยขาดรอยด่างอะไรไม่มีเลยนะครับ เบาะห้องโดยสารหลังสวยมาก คันนี้ภายใน perfect เลยครับ การันตีเลย สวยมากสวยจัดเลย ถ้าท่านใดสนใจนะ <coughs> ลองสอบถามกันเข้ามาดูนะ ตอนนี้ผมอยู่ที่คาแคร์นะครับผม เรามีคาแคร์ล้างทำความสะอาด รถยนต์ของเราโดยเฉพาะเลย ดูแลรถเอาไว้ดูแลรถของเราเอง ถ้าท่านใดสนใจนะครับผม ฝาก เพจชบารถบ้านหรือ YouTube ชบารถบ้านไว้ด้วยนะครับ สนใจติดต่อ Toyota Vios ตัว S นะครับ ปี สองพันห้า คันนี้นะ หลักหมื่นนะครับผม รถหลักหมื่นนะ แต่คุณภาพนี่เหลือล้นนะครับผม สนใจสอบถามกันเข้ามาได้ รายละเอียดเดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะ หรือว่าในเพจชบารถบ้านนะครับ เราขายกันแค่หลักหมื่นนะครับ ถ้าสนใจจริง ขายเงินสดนะ เราโทรเข้ามาคุยกันได้ พอลดได้เราก็จะลดให้นะครับ ไม่มีปัญหา ขอบคุณมากนะครับผม จบแล้วครับ มาแล้วครับผม เดี๋ยวเราจะมาลองกัน เรามาลองรถกันดีกว่านะครับผมกับ Toyota Vios นะ ตัวนี้เป็นตัวไฟหยักนะครับ Minor Change นะครับ เป็นตัว S ท็อปสุดนะครับ ภายในสีเบจ เครื่องเกียร์ดีนะครับ แอร์เย็น มันเครื่องน้ำมันเกียร์ครับ เปลี่ยนถ่ายมาให้เรียบร้อยแล้ว ระบบไฟฟ้าใช้งานได้หมดปกตินะครับผม เซ็นทรัลล็อกมีนะครับ กระจกไฟฟ้าสี่บานขึ้นลงได้ เครื่องเกียร์ดีใช้งานพร้อมเลยครับ ความร้อนความร้อนไม่มีขึ้นนะครับ ครับเดินทางไกลได้สบายเลยนะครับผมคันนี้ภายในเป็นลายไม้นะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบการวิ่งให้ดู ไมล์เป็นไมล์ดิจิตอลนะ บอกเลยตัวนี้ตัวท็อปสุดแล้วนะครับ เป็นไมล์ดิจิตอลนะสวยเลยภายใน ตามที่รีวิวไว้ วิ่งดีขับดีนะครับรถพร้อมใช้งานเลย คันนี้ครับ น้ำมันล้วนนะ ไม่เคยดมแก๊ส ไม่เคยดมแก๊สเลยนะครับ เติมน้ำมันอย่างเดียว ภาษีไม่ขาดนะ ซื้อไปพร้อมใช้งานขับได้ทันที วิ่งดีนะครับสำหรับคนที่มองหา Toyota Vios หลักหมื่นตัวนี้เลยนะครับ ผมขอแนะนำเลย เป็นตัว S ตัวท็อปสุดนะ ไมล์ดิจิตอลนะครับ ขอย้ำเลยไมล์ดิจิตอล ไมล์แสนกว่าๆเอง เป็นรถบ้านแท้ ไมล์แสนกว่าๆนะครับ ภายในนี่ยังสวยเลย สีเดิมบางๆ แอร์เย็นฉ่ำสนใจติดต่อทักกันเข้ามาได้นะครับ Toyota Vios ตัว S ตัวท็อปสุดนะ ติดต่อกันเข้ามาเลยด่วนๆเลย หลักหมื่นนะครับ รถสวยอยู่ไม่นานนะ รถสวยราคาดี สภาพพร้อมใช้อยู่ไม่นาน หลักหมื่นเท่านั้น สนใจมาดูรถก่อนหน้างานราคาคุยกันได้ ขอให้สนใจจริงนะครับ ราคาคุยกันได้ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ แล้วก็สนใจก็ลองทักกันเข้ามาดูใน YouTube นะครับชบารถบ้านหรือว่าเพจ Facebook นะชบารถบ้านนะครับ สนใจซื้อขายกันก็ทักกันเข้ามาได้ วิ่งดีนะ ไม่มีสะดุดไม่มีสั่นนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับผมกับ ชบารถบ้านนะ ขอฝากไว้ในช่องทาง YouTube ช่องทางการติดต่อของเรานะครับผม ชบารถบ้าน Facebook ชบารถบ้านนะครับ ซื้อขายรถบ้านหลักหมื่นนะ หลักแสนก็มีนะครับ จัดไฟแนนซ์ ถ้าสนใจจัดไฟแนนซ์ ให้เข้าไปดูในเพจชบารถบ้านได้หรือใน YouTube นะ เราจะรีวิวทิ้งไว้ คันไหน สนใจ ก็ลองโทรมา มีบางคันถ่ายขายแล้วก็มีนะครับ แต่ว่าผมอาจจะลืมลง แต่คันนี้บอกว่า บอกไว้เลยสวยจริง Vios Toyota นะครับ ขับสนุก อะไหล่หาง่าย เป็นรถตลาดเลย ถ้าสนใจนะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ ในทางช่องทาง YouTube กับเพจชบารถบ้านนะครับ เราจะมีรถเข้ามาให้ชมเรื่อยๆนะครับ ปีนี้ จะหารถสวยๆ ราคาถูกมาขายให้ เน้นแต่คุณภาพนะครับ เดี๋ยวเจอกันต่อนะครับผมจากคันต่อไปนะ คันนี้เดี๋ยวขอ ลาก่อนนะครับ เท่านี้นะครับ จากคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันคันต่อไปครับผม ขอบคุณนะครับ